สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV นะครับ วันนี้เรามาอยู่กันกับเกมมือถือเปิดใหม่นะครับ กับเกม Greatknights นะครับ ก็สำหรับเกมนี้นะครับ เป็นเกมแนว Idle RPG นะครับ จัดทีมตัวละครที่มีธีมแบบแฟนตาซีต่างโลกนะ เป็นตัวละครภาพอนิเมะ ดูน่ารักดูดีเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่านะครับว่า ตัวเกมจะเป็นยังไงนะ โอ้ย ภาพใช้ได้ อ่ะ ก็จะเป็น เกมแนว Idle นะครับ โอ้โห เป็นการตีกันแบบกองทัพเลยนะ ตัวละครของเรานะครับ ก็จะมีตัวฮีโร่นะครับ แล้วก็เป็นพวกทหารด้วยนะ โอ้โห เล่นแบบยกทัพตีกันยุบยับเลย เฮ้ย อันตีดิ นี่ไงล่ะ โอ้โห ตัวเกมมีระบบ auto นะครับ โอ้โห ยิง skill กันแบบตุมตามมาก อ่านี่ก็จะเป็น tutorial นะครับ เริ่มต้นเนี่ยก็จะมีตัวละครของเราก็คืออามิสนะครับ แล้วก็น้องเรสนะ มาตั้งชื่อตัวละครกันก่อน โอ้ ตัวละครน่ารักนะดูดิ ใช่ป่ะใช่ป่ะ Fire Fire Dragon แรดเหรอ เรสเป็นเผ่า human นะครับ อ่ะลักษณะก็จะเป็นการจัดทีมลุยด่านนะ เราสามารถจัดทีมตัวละครลงได้ถึง เก้า ตัวละครนะครับ ไม่รวมตัวละครของอามิสที่เริ่มมาเขาจะใส่มาตรงกลางเลยนะ เอาเลย <laughs> โอเค คือเริ่มมาเรามีแค่เรสกับอามิสใช่ไหม โอ้ สามารถกด ulti แบบนี้ได้ คือลากไป มีเป่านกหวีดนี่คืออะไร เรียก เรียกเรียกพวกเรามาตรงนี้เหรอ อ๋อ เรียกให้เรสไปตรงนั้น นี่เนี่ยมาช็อต อ่ะ เรียบร้อยนะครับ ผ่านด่านแล้ว เฮ้ย ตัวเกมเล่นไม่ง่าย ภาพน่ารักดีด้วย โหเกมนี้ตัวละครเยอะมากนะครับ มีเป็นไทนะครับแล้วก็เป็นธาตุด้วยนะตรงนี้ เรสนี่เป็นตัวดาบนะครับดาบโล่น่าจะเป็นแท้งนะ เผ่า human ธาตุไฟนะครับ อ๋อตรงนี้คือการกด up level โอเค ไปลุยกันต่อโอ้ยมันมีด่าน dungeon ด้วยนี่ อ่ะระบบธาตุเมื่อกี้นะครับไฟชนะลมลมชนะน้ำน้ำชนะไฟใช่ไหม แล้วก็มีแสงมืดนะครับ ว่าแต่ เราต้องคอไหม คอ เอาเลย <laughs> อ่ะเรียบร้อยนะครับ เหมือนเราจะได้ตั๋วอะไรมาไม่รู้ห้าสิบใบนะ อ๋อเป็นตั๋ว summon นะครับ แบต summon ห้าสิบ ทีละห้าสิบเลยเหรอ เปรี้ย โอ้แฟนตาสิกว้าวว้าว อะไรอ่ะ อ่ะเราได้ตัว Chaos นะครับ เป็นเผ่าวิญญาณเหรอ Ghost Groot Chaos Elf นะครับ ตัวนี้เป็นธาตุมืดใช่ไหม โอ้ตัวละคร เท่มากอ่ะแล้วก็ตัวอื่นๆอีกเพียบเลยอะไรไม่รู้ นะครับ โอ้นี่ไงมีตัวอื่นปลดมาแล้วนะ มันเป็นเหมือนเศษชิ้นส่วนนะบางบางส่วนที่เราสุ่มมาได้นะครับนี่ไง สามารถเอามาอัพเหรอ อ๋อเหมือนติดเป็น equip ให้นะครับ คือนอกจากตัวละครแล้วจะมีพวกอย่างอื่นติดมาด้วยนะ อ่ะปลดล็อกนะครับ ได้ซิลเวียนะครับ เป็นเอล เอลทรงโต <laughs> เป็นเผ่าพืชนะสีเขียว โอเกมนี้ถ้าเกิดเราเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะได้ตัวอัศวินมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ตัวอัศวินเนี่ย รู้สึกว่าจะมีแต่ตัวผู้หญิงเลยนะ โอเคเลย level up แล้ว ได้มาอีกคนหนึ่งแล้วนะลาวี่บิสแมนนะครับเป็นน้องต่ายใช่ไหม ทีนี้ก็ไปลุยกันดีกว่า ด่านนี้เจอกับ Elite Sorcerer นะครับ เป็นพวกตัวเวท จัดทีม auto ลงไปเลย ตอนนี้ทีมเราเริ่มเยอะแล้ว ลุย ผมมีตัววิญญาณอยู่ข้างหลังเลย <laughs> นั่นวิญญาณหรือ Stand เอ้ยถือว่ามันนะ เล่นมันเพลินนี่ใช้ได้เลยกดไปเรื่อยเลย ตัวละครน่ารักตะมุตะมิดี แต่ว่าพอมาตัดเป็นฉากอันเนี้ยก็ดูเข้าท่านะ นี่ต้องทำการ level up เอากด กดค้างนี่มันคือ up ไปเลยใช่ไหมโอเคอ่ะงั้นสิบไปเลย สายเปย์ <laughs> แล้วก็อันนี้จะเป็น up เกี่ยวกับไอตัว Knight นะครับที่มันติดมา เนาะมันสามารถ up level ได้ นี่ไง ก็ต้องเอาตัวพวกแบบ rank ต่ำๆมา up ป่ะ โอ้เป็น tank tank archer sorcerer นะครับ โอเค แต่ตอนนี้ตัวนี้ยังเลเวลหนึ่งอยู่ ปล่อยเขาไว้อย่างนั้นก่อน <laughs> ไปดูซิเวียบ้าง เอาตังหมดนะ ต้องไปหาตังก่อนอย่างนี้ อ๋อตรงนี้มีระบบ Training Center ด้วยนะครับ ก็ Training Knight เมื่อกี้นี่แหละ ก็จะผ่าน quest เดี๋ยวนะรู้สึกว่ามันจะมีด่านอย่างอื่นอีกนะเนี่ย มีอาร์มิดนะครับ มี dungeon Garrison sub quest นะครับ ลู Research Lab แล้วก็ด่าน challenge อีกอะ่ะ โอ้เยอะ เดี๋ยวเล่นไปเรื่อยๆก่อน ต่อไปเจอ Elite Soldier นะ นี่มันกอบลิน <laughs> เดี๋ยวทำไมมาจัดตัวเวทมาข้างหน้า นี่ ตัวนี้น่าจะเป็นพวกแถวแถวสองดีกว่า ตัวเวทแถวสองนะครับ จริงๆจริงๆ อ่า จริงๆแบบนี้ดีกว่านะ ไป ลุย ลุยเข้าไป รู้สึกว่าตัวน้องเคออสเราจะ summon ตัวอะไรได้ไม่รู้เมื่อกี้นี้ ไปที่ Training Center up ไอ้เจ้านี่ต่อ แถมให้อีกหนึ่งเลเวลห้าไปเลย ไปเจอกับ Elite Archer นะ เอ้ยโอ้นี่ไงไอตัวที่ติดมามันเป็นทหารเล็กๆนี่ไง ผมนึกว่ามันเป็นแบบติดมากับตัว character ไม่ใช่เราต้องเอามาใส่เอง เป็นเหมือนทหารตุ๊กตา <laughs> นี่นะมาหน้าช็อต ไฟดราก้อน โอ้เพลงนี่ จริงๆมันมากเพลง โอเคทีนี้รู้แล้วไอ้พวกตัวเล็กๆคือทหารที่แบบเราเอามาใส่นะครับ อ่ารู้สึกว่า อ๋อนี่ไงอามิจะเป็นตัวละครพิเศษที่แบบ ตัวบังคับที่เอาลงตลอดนะ สามารถมาอัพเลเวลได้ทีหลังนะครับ กี่ได้ตัวอะไรมา เป็นตัว Equipment อ๋อมันจะมีสุ่มแบบสุ่มอาวุธด้วยนะ ดูโฆษณานี่สุ่มได้สิบครั้งเลยนะ ไอตัวห้าสิบใบเนี่ยมันคือสุ่มได้สิบนะ ได้ระดับ A ดีสุด สามดาว โอ้ไปติด Equipment ให้อามิสนะครับ โอเค ได้หินอัปเกรดมา ต่อไปก็มาอัปเกรดกัน เรียบร้อย ได้เพชรมาเพียบแล้วอ่ะ แต่เขายังไม่ให้เราเล่นอิสระนะ ไปเจอกับ Sorcerer ต่อ ลุย เรียบร้อย โอ้ตัวแดงเรดนี่โหดกว่าอีกอะ เป็นเหมือนอัติหมู่ เอ้ยได้ตัวใหม่มานึกว่าไม่มีตัวผู้ชายมีนะ โทบี้นะครับ The Wolf ไอ้นี่มัน ทีมเหมือนไอ้นี่เลยนะ Goblin Slayer ไป ลุยด่านนี้ให้ผ่าน โทบี้นี่เป็น เป็นตัวโล่นะแต่ถือธนูอ่ะ <laughs> แปลกดี อัพเวลไปก่อนอัพเวลไปก่อน อ่าตัวแท้งเราต้องการแท้งหนาๆ ตัวนี้ด้วย ทองจะหมดแล้วอ่ะ โอ้ตอนนี้ทีมมันเต็มอย่างนั้นเหรอ ถ้าจะเอาโทบี้ลงก็ต้องเอาตัวอื่นออกเงี้ยเหรอ ด่านต้นๆเอาตัวลงได้น้อยใช่ไหม งั้นไม่เอาลงก็ได้ ผ่านด่านเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นระบบการฟาร์มแบบ idle นะ อ่ะก็รอเวลาออฟไลน์ไว้ก็ได้นะครับ แล้วก็มากดตรงหีบแล้วก็ receive เอา ก็จะเหมือนเกมแนว idle ทั่วไปปกตินะครับสำหรับการฟาร์ม เพราะว่าถ้าเป็นเกมสไตล์ idle เนี่ย มันจะไม่เน้นเรื่องการมานั่งเล่นอยู่แล้วนะครับ เน้นเรื่องการจัดทีม แล้วก็ฟาร์มแบบ idle ได้ แล้วค่อยมาลองลงเล่นแค่พวก อ่า challenge นะ หมายอยากจะส่งตัวลงเพิ่ม โอ้ศัตรูเยอะ มาดิ นี่แน่ บาเรียไฟ บอสเรียบร้อย อ่ะชนะ จริงๆพวกตัวทหารเนี่ย เราก็หาได้จากด่านด้วยใช่ไหม โอเค อัปเกรดเรียบร้อยหมดแล้ว ใกล้จะจบ chapter แรกแล้ว อีกสองด่าน เดี๋ยวจะได้ไปสุ่มกาชา เผื่อมีตัวอะไรเพิ่มบ้าง เอ้ย นี่ไงเรียกกระต่ายออกมาแล้ว ได้ ticket มานะครับ โอ้ ปลดล็อก dungeon แล้วนะครับ ก็จะเป็นพวกด่านฟาร์มนะ อันนี้ฟาร์มเงินได้นะครับ dungeon นี่มีหลายเลเวลมาก แต่พลังก็จะเยอะขึ้นตามด่านนะ เอาล่ะ บวกไปเลย โอ้ยยังเยอะ เยอะมาก โอ้ยโดนลุมอ่ะ พวกเรา พวกเรา พวกเราแย่แล้ว โอ้ยยังเยอะ มาข้างหลังก่อน ถอยมาก่อน ถอยมาก่อน โอ้โห ตัวเยอะมากเลยครับ เราจะตายกันหมดไหมเนี่ย ไปหรอก ทางนี้ทางนี้อ่าชนะแล้วนะครับ จะเป็นบอกด้วยนะว่าตัวไหนทำ damage ได้เยอะนะครับ หลังจากนี้ต้องอัปเกรดไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อให้ทีมของเราแข็งแกร่งขึ้นนะ ตอนนี้มีเพชรอยู่ แปดพันหกร้อย นะครับ เดี๋ยวไปดูกาชาดีกว่า อันนี้พวกของทั่วไปเนอะ มีแพ็คเพิกอะไรขายนะครับ สุ่มกาชานี่จะมี โอ้มี summon แบบซอสด้วย ถ้าจะเป็นพวกของเติมอะ Equipment นะครับ แล้วก็ธรรมดานะ การันตีตรงนี้อยู่ที่ ห้าร้อย ใช่ไหม rate จะอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวกัปตัน ที่เหลือจะเป็นพวกอัศวินทั่วไปนะ ดูซิจะได้ไหม โอ้ไม่มี ไม่มีพิเศษอะ อ่ะ ได้อีกหนึ่งรอบนะครับ ใช้เพชรอีก ห้าพัน ปึ๊บ โอ้โห ไม่ออกเลยนะ <laughs> ถือว่าเลทเกลือเหมือนกันนะครับ อ่ะ แต่ว่าตัวละครเนี่ย จริงๆแล้วมันสามารถหาได้จากไอ้นี่ด้วยนะ หาพวก quest quest อะไรแบบนี้นะครับ ได้ตั๋วมาอีก สุ่มต่อสิครับ ต้องได้แล้วไหม เปรี้ย ยังไม่ได้นะ แหม เกลือน่าดูเหมือนกัน อ่ะ โอเคครับ ก็ถือว่าเป็นเกม Idle ที่ภาพสวยน่ารักดีนะ เอาไว้เล่นเพลินๆได้นะครับ อ่ะ ก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับ เราจบไว้เท่านี้ละกันนะครับ หากใครที่ชอบนะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ช่องผมไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับผม วันนี้ไปก่อนละครับ สวัสดีครับ